คนวันพฤหัสบดีค่ะ ในเจ็ดวันข้างหน้าของคุณจะเจอเจอเรื่องใดบ้างนะคะ หยิบไพ่สามใบค่ะ ใบแรกค่ะ Wheel of Fortune ค่ะ ใบที่สองค่ะ Death ค่ะ ใบที่สามค่ะ Tower ค่ะ คนวันพฤหัสบดีนะคะ ในช่วงเจ็ดวันข้างหน้าของคุณนะคะ บ่งบอกว่าคุณอาจจะมีโอกาสนะคะ ในเรื่องของการได้ทรัพย์สินหรือการได้มรดกนะคะ และคุณอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการที่ทำงานเกี่ยวกับด้านของเทคโนโลยีนะคะต่างๆนะคะ แต่ในช่วงเวลานี้ของคุณเนี่ยคุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหาภายในบ้านนะคะ ซึ่งอาจจะมีในเรื่องของข้าวของนะคะพังนะคะ โดยเฉพาะข้าวของที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ก็ก็ขอให้ระวังกันนิดนึงนะคะ หรือเป็นข้าวของที่เป็นในลักษณะของเทคโนโลยีก็ได้นะคะ อย่างเช่นคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะมีโอกาสที่จะพังเสียหายได้ค่ะ ก็ขอให้คนวันพฤหัสบดีโชคดีกันทุกคนค่ะ ถูกใจกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยนะคะ